สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงความรักนะคะ ของชาวราศีกันนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งนะคะช่องเรานับแบบไทยนะคะ ชาวราศีกันคือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมถึง ยี่สิบสาม กันยายนนะคะ ยี่สิบสี่ สิงหาคมถึง ยี่สิบสาม กันยายนนะคะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจไม่ตรงกับทุกคน ขอให้รับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ หรือไม่ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ที่กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ คอมเมนต์นะคะ แสดงความคิดเห็นนะคะ ที่ดีนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนนะคะ มีรักที่ดี ขอให้สมหวังในความรักนะคะ เดี๋ยว เรามาดูกันเลยนะคะว่าชาวราศีกันนะคะ ดวงความรักในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอไพ่สิบใบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เจ็ด สี่ไม้เท้า ราชาเหรียญ สิบเหรียญ ไพ่ออกมาดีมากเลยนะคะ อ๋อ เดี๋ยวนะคะ ไพ่ออกมาดีมากนะคะ ชาริออต ไพ่ตัวตนของคุณนะคะเป็น The Death นะคะ เหมือนการจบวงจรนะคะ เพื่อเริ่มต้นอีกวงจรหนึ่งนะคะ เป็นการ transform เป็นการหล่อหลอม เป็นการ เปลี่ยนแปลงนะคะ จาก อา อาจจะจะอาอาจจะหล่อหลอมจากสิ่งที่มันยังไม่สมบูรณ์แบบ กลายเป็นสิ่งที่สมบูรณ์แบบนะคะ ผู้อ่านขออนุญาตนะคะ เรามาดูอดีตกันก่อนนะคะ พวกคุณดูแลรักกันนะคะ พวกคุณดูแลกันอย่างดีมากๆนะคะ ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ จุดเล็กจุดน้อยนะคะ เล็กๆน้อยๆ เรื่องเล็กๆน้อยๆ พวกคุณใส่ใจในรายละเอียดนะคะ คุณเป็นคนที่ดูแลแฟนของคุณได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ เรื่อง เล็กน้อยเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะคะ คุณ ศึกษาคุณรู้หมดนะคะ อะไรที่พอทำให้เขาได้ ทำให้เขามีความสุข ทำให้เขาสบายใจนะคะ คุณก็ทำนะคะ เป็นอะไรที่โรแมนติกมากๆเลยนะคะ อ่า แล้วก็ เป็นไพ่สิบเหรียญนะคะ เป็นความรักก็ดี การเงินก็ดีด้วยนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ สี่ไม้เท้าเป็นความรักที่มั่นคงนะคะ เป็นความรักที่ มีเกณฑ์ได้แต่งงานมั่นหมายนะคะ มีการ เลื่อนขั้นเลื่อนระดับไปตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ บางคนเป็นคนคุยก็เลื่อนเป็นแฟน เลื่อนเป็นแฟน เป็นคู่มั่น เป็น คู่ชีวิตได้เลยนะคะ มีเกณฑ์แต่งงานนะคะ การเฉลิมฉลองงานแต่งนะคะ บางทีพวกคุณอาจจะได้ไปเที่ยวไปสถานที่ที่ สนุกสนานนะคะ มีความสุขนะคะ ซึ่งนะคะ เกิดจาก The Death นะคะ เหมือนเป็นการ บาง บางคู่นะคะ บางคนนะคะ เป็นการ จากสิ่งที่พวกคุณนะคะ ร่วมทำกันมานะคะ เอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกัน มอบความรักให้แก่กัน มันหล่อหลอมนะคะ หล่อหลอม จนทำให้ความรักของพวกคุณนั้นสุกงอมนะคะ มันก็เลย จะจบจากการเป็นเพื่อน จบจากการเป็นแค่คนคุย เป็นความรักที่มันชัดเจนขึ้นนะคะ สิ่งไหนที่มันไม่ชัดเจนมันจะจบลงไปนะคะ แล้วจะมีแต่ความชัดเจน จะมีแต่ความสุข จะมีแต่ความสมหวัง จะมีแต่ความมั่นคงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ว้าว ดีมากเลยนะคะ นำมาดูนะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหวังก็คือตามการเติมเต็มความรักซึ่งกันและกันนะคะ ราชาถ้วย เห็นไหมคะ ลินน้ำ น้ำหมายถึงความรักนะคะ ลินนะคะ ลงในถ้วย ถ้วยก็คือ อ่า ความรักนะคะ เหมือนกันนะคะ ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน มอบแต่สิ่งดีๆให้แก่กันนะคะ สิบเหรียญนะคะ แล้วก็มาสิบถ้วย เป็นการเติมเต็มความรักได้อย่างลงตัวทีเดียวนะคะ เป็นความรักที่มีที่มีความสุขมากๆนะคะ สร้างแต่เสียงหัวเราะ สร้างแต่รอยยิ้มให้แก่กันนะคะ มีโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะ มีแต่ความโรแมนติกให้แก่กัน คืออบอวลไปด้วยความรักนะคะ อบอวลไปด้วยความรัก โรแมนติกมากๆเลยนะคะ ตำแหน่งปัญหาและแนวทางแก้ไข ปัญหาและแนวทางแก้ไขนะคะ ถ้าพวกคุณมีปัญหากันงอนกันนะคะ จะมีคนหนึ่งนะคะที่เป็นฝ่าย เอ่อ เข้าหานะคะ จะพยายามไม่ให้ทะเลาะกันนานนะคะ จะพยายามไม่ให้ทะเลาะกันนานนะคะ ไม่งั้นถ้าปล่อยไว้ข้ามคืน ถ้าคนที่มีแฟนอยู่แล้ว มีสามีภรรยานะคะ แนะนำเลยว่า ถ้าทะเลาะกันนะคะ อย่าปล่อยให้ข้ามคืนนะคะ ให้รีบเคลียร์ให้จบให้รู้เรื่องกันไปเลยนะคะ เหมือนไพ่สองถ้วยนี้นะคะ อาจจะมีงอนกันบ้าง แต่ในใจลึกๆนะคะ ก็ยังรักอยู่ ยังเป็นห่วงอยู่นะคะ แล้วก็ จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ความรักมันดีนะคะ เติมเต็มความรักให้แก่กันนะคะ The Magician สิ่งต่างๆ ความรู้ต่างๆนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณจะนำมาใช้นะคะ คุณจะทำให้ ยังไงก็ตาม คุณจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมันดีนะคะ ความคิดภายในใจของคุณนะคะ แปดเหรียญ ไม่ว่าจะสุขจะทุกข์นะคะ ก็จะก้าวเดินไปด้วยกันนะคะ จับมือกันไปนะคะ ไม่แค่จับมือนะคะ ขี่คอกันไปเลยทีเดียวนะคะ คือ กระแสน้ำนะคะ กระแสน้ำนี่หมายถึงอุปสรรคนะคะ แต่พวกคุณนะคะ ก็ ไปด้วยกันนะคะ ขี่คอกันไปด้วยกันเลยนะคะ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆนะคะ ร่วมกันฝ่าฟันปัญหาทุกอย่างที่มีเคยทะเลาะกันนะคะ พวกคุณก็หาจุดนะคะว่าจะแก้ไขจุดนี้ยังไงนะคะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะคะ คือทำยังไงก็ได้ที่พวกคุณจะได้ไปต่อนะคะด้วยกันนะคะ ไพ่สรุปนะคะ การไปต่อในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็บางคนบางท่านนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางนะคะ ได้ไปท่องเที่ยวด้วยกันไปเติมความรักโรแมนติกไปเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ หรือไม่ก็บางคนได้ไปฮันนีมูนกันนะคะ จะมีการเดินทางของความรักของพวกคุณนะคะ ความรักของพวกคุณจะเดินทางไปสู่นะคะ ความมั่นคงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อะไรที่มันไม่ดีจะจบลงนะคะ ปัญหาทุกอย่างจะจบสิ้นลงนะคะ จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ พระอาทิตย์สาดแสงนะคะ ไพ่ดีมากๆเลยนะคะ ชาวราศีกันย์ ความเป็นความรักที่โรแมนติกมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ออราเคิลกันนะคะว้าว New Love บางคนนะคะมีรักครั้งใหม่ จบจากสิ่งเก่าๆ คนเก่าๆนะคะ หรือไม่ก็คนเก่าของคุณนั่นเองคือเขา transform เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณก็ได้นะคะ นี่คือคุณก็จะได้ความรักครั้งใหม่กลับมานะคะ คุณจะได้เริ่มต้นความรักที่ดีนะคะ Let your friend help you นะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรนะคะ คุณสามารถที่จะปรึกษาเพื่อนของคุณได้นะคะ คนรอบข้างของคุณได้นะคะ เขาพร้อมที่จะแนะนำให้กับคุณนะคะ แต่จากประสบการณ์หมอเมย์นะคะ บอกเลยว่าถึงเขาจะให้คำปรึกษาได้ แต่เรื่องของการตัดสินใจจะอยู่ที่คุณแล้วนะคะ ว้าว you uh, love yourself first นะคะ ขอให้รักตัวเองนะคะ ขอให้คุณรักตัวเอง เคารพตัวเองนะคะ แล้วคนอื่นก็จะรักคุณเช่นกันนะคะ ขอให้คุณเคารพตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ ไม่ดูถูกตัวเองนะคะ คนอื่นก็จะเห็นคุณค่าคุณเช่นกันนะคะ เขาก็จะรักคุณเช่นกันนะคะ ว้าว โรแมนติกนะคะ ความรักครั้งใหม่นะคะ แล้วก็เป็นความรักที่สุดแสนโรแมนติกนะคะ ดูจากหน้าไพ่สิคะ เป็นความรักที่โรแมนติกมากๆเลยนะคะ ยังไงนะคะ ขอให้ชาวราศีกันนะคะ มีรักที่ดีนะคะ มีรักที่จริงใจ รักที่ซื่อสัตย์ แล้วก็สมหวังในความรักนะคะ ได้แต่งงานอยู่ครองคู่เคียงข้างกันนะคะ จนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรจนวันสุดท้ายของชีวิตเลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆ ให้ช่องเมโมเตลูด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ